เคหะสุขประชา ลงนามความร่วมมือ NT วางโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้เช่า ครอบคลุมมิติการอยู่อาศัยการทำงาน บริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน ลงนามความร่วมมือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT ร่วมกันยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารโทรคมนาคม ของโครงการบ้านเคหะสุขประชา และพื้นที่การประกอบอาชีพทั้ง 6 รูปแบบหลัก รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นในชุมชน ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนเป็นโครงข่ายเชื่อมโยงแต่ละชุมชน เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจให้มั่นคงในทุกมิติ
นะครับเป็นบันทึกความร่วมมือนะครับกับทางโทรคมนาคมแห่งชาติกับทางบริษัท เคหะสุขประชานะครับผมคิดว่านี้จะเป็นการสร้างอนาคตให้กับผู้อยู่อาศัยทุกคนนะครับที่ได้บ้านพร้อมอาชีพแล้วก็สื่อสารที่เป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตดิจิตอลทั้งหลายให้กับ ลูกค้าและประชาชนครับ
ทางโทรคมนาคมนี้จะได้ช่วยเหลือในส่วนไหนของทางเคหะประชา
ผมคิดว่าเวลาตอนนี้บ้านต้องพร้อมอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านกรรมการผู้การใหญ่เนี่ยได้เรียนไปนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญลำดับที่5ที่6นะครับและการที่เข้ามาอยู่อาศัยแล้วมีอาชีพไปด้วยเนี่ยงั้นการเรียกว่าการประกอบธุรกิจเนี่ยผ่านโลกสื่อสารออนไลน์เนี่ยนะครับก็อาศัยอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็นคลาวด์ต่างๆเนี่ยทางโทรคมนาคมแห่งชาติก็ยินดีให้การสนับสนุนทางบริษัทเคหะสุขประชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
จะเรียนถามว่าเรื่องราคานะครับ เรามีการลดให้กับผู้อยู่อาศัยไหมครับ เป็นราคาพิเศษไหมครับ
เรื่อง ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับที่ทาง เคหะสุขประชาเนี่ยได้ขอความร่วมมือเนี่ยนอกจากพร้อมใช้แล้วเนี่ยก็ยังมีราคาที่ยุติธรรมแล้วก็ให้กับผู้ประกอบอาชีพเนี่ยสามารถสร้างรายได้นะครับบนพื้นฐานที่มี ค่าใช้บริการที่ไม่แพงนะครับอันนี้ก็เรียนยืนยันได้นะครับ
แล้วทางเคหะสุขประชาล่ะครับจะมีการ เขาเรียกว่าประสานงานกับทางโทรคมนาคมแล้วจะจัดแจงให้สร้างบ้านให้กับผู้ที่ต้องใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
คืองี้ครับคือใน concept ของโครงการของหมู่บ้านสุขประชานะครับทุกโครงการเนี่ยเราจะใช้คำว่าเป็น Smart City ด้วยนะครับเป็น Smart Home เป็น Smart City ซึ่ง สิ่งจำเป็นที่สุดที่จะต้องมีก็คือเรื่องเครือข่ายการสื่อสารนะครับซึ่งอันนี้ได้มีการเรียนปรึกษาท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ NT มาแล้วนะครับว่า เราอยากใช้ของรัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนเพราะว่าโครงการผมก็เป็นโครงการตามนโยบายรัฐนะครับก็คือให้รัฐต่อรัฐช่วยกัน ดำเนินการให้ชาวบ้านมีความสุขนะครับ ในเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเอาเข้ามาใช้ในโครงการเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นการยกมาตรฐานการที่อยู่อาศัยของผู้อยู่อาศัยในโครงการด้วยนะครับแล้วก็บุคคลเป้าหมายเราเนี่ยก็คือ ผู้มีรายได้น้อยนะครับกับกลุ่มครอบครัวเขาเรียกว่าครัวเรือนเปราะบางนะครับ พอ เราจัดตรงนี้ให้ปุ๊บเนี่ย เขาก็เหมือนกับมีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มีความสะดวกสบายนะครับข้อสำคัญคือทาง NT เนี่ยก็พร้อมในด้านบริการทางด้านนี้ทุกด้านนะครับแล้วก็ เป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับซึ่ง
ครับ
มันก็เป็นการปฏิบัติการภารกิจที่สอดคล้องกันนะครับว่า มันจะต้องเป็นบ้านพร้อม เรียกว่าอะไรสื่อที่ทันสมัย
อาชีพ ครับ
แล้วก็มีอาชีพ support โดยใช้สื่อตัวนี้เป็นตัวประกอบนะครับก็ตรงตามวัตถุประสงค์ทุกอย่างนะครับแล้วก็อยากจะ เน้นว่า ชาวบ้านก็แบบคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าอะไร เรายกระดับความเป็นอยู่เพราะฉะนั้น ในส่วนของคำว่ายกระดับเนี่ย ไอการที่มีสื่อต่างๆเข้ามามีตัว เรียกว่า provider ต่างๆเกี่ยวกับสื่อเข้ามาเนี่ย
ครับ
เมื่อเป็นหน้าที่ของ NT เนี่ย มันก็ทำให้โครงการเราสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ
ความคาดหวังของโครงการนี้ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
คือทุกที่ที่เราสร้าง
ครับ
เราไปกับ NT นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ชาวบ้านจะถามว่า เวลาเข้ามาเนี่ยคำถามแรกมีฟรี Wi-Fi ไหม มีอินเทอร์เน็ตไหมนะครับต่อไปนี้ผมก็จะเอ่ยชื่อเลยว่า NT มากับเราทุกที่นะครับซึ่งผมว่าทาง
ครับ
NT ก็พร้อมที่จะไปด้วยนะครับแล้วก็
ยินดีครับ
มันก็จะทำให้ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าทั้งประเทศก็ใช้ชีวิตในมาตรฐานที่ดีขึ้นครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ในเรื่องของเคหะสุขประชาจะมีการขยายไปตรงไหนเพิ่มเติมอีกนะคะตอนนี้โครงการเรา
คือตอนนี้เรามีที่ทำไปแล้วก็คืออย่างที่เรียนนะครับคือที่ฉลองกรุงกับที่ร่มเกล้านะครับ เร็วๆนี้เราจะเปิด มินิมาร์ทที่เป็นอาชีพของคนที่ร่มเกล้าซึ่งตรงนี้เราจะขอเรียน NT เลยนะครับว่าไปช่วยทำพื้นฐานให้เราเลย
ครับ
ผมมีคุยไว้ที่ ไม่ได้คุยครับก็ทำไปเยอะแล้วที่เวียงชัยนะครับเชียงรายนะครับ ถามว่าทำไมไปเชียงรายเชียงรายตอนนี้เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมากนะครับเพราะว่ามันมีสถานีรถไฟความเร็วสูงมาจ่ออยู่ที่จะไปพม่าไปลาว แล้ววันนี้ก็มีข่าวว่าจะมีแลนด์บริดจ์ที่คนจีนมาลงทุนให้นะครับจะเชื่อมไทยพม่าลาวเพราะฉะนั้นตอนนี้ศักยภาพที่เชียงรายจะดีมาก แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเราก็จะไปที่ลำพูน แล้วก็มีปากพนังนะครับแล้วก็มี คุยกับทางกทมอยู่นะครับว่าเราจะหาบ้าน ให้คนกทมที่ ขาดแคลนที่อยู่อาศัย อยู่นะครับก็กำลัง ได้คุยกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองก็กำลังจะเริ่มดำเนินการเพราะฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้เราสบายใจอย่างหนึ่งว่าเวลาเขาถามว่ามีเน็ตไหมผมก็บอกมี มีชัวร์เพราะว่าผม มีสัญญากับ NT แล้วนะครับ เราอุตส่าห์ทาสีบ้านไว้สีเหลืองรองรับโลโก้ให้ NT เรียบร้อย <laughs> นะครับก็ เมื่อกี้ทางท่านก็ถามว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกบ้านสีเหลืองขอบคุณนะเพราะว่าทางเหลืองสีเหลืองก็เป็นของ NT อยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าสนับสนุนกันอะไรกันนะครับครับ
ครับ ก็อยู่แล้วรวยนะครับบ้านสีเหลือง
ประชาชนสนใจจองบ้านเคหะสุขประชานี้ต้องทำยังไงครับ
<laughs> เดี๋ยวจะมีช่องทางการสื่อสารนะครับของทางบริษัทนะครับมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง Facebook มีทั้งโทรศัพท์นะครับก็เดี๋ยว ให้ทางสื่อสารองค์กรให้ข้อมูลนะครับ
แต่ความร่วมมือครั้งนี้มีระยะเวลา3 ปีได้ไหมคะเราจะ
ผมว่าน่าจะตลอดไปแหละครับเพราะว่า
ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆเลยครับ
ครับ
อืม และในช่วงระยะปีแรกจะทำอะไรบ้างนะคะ
ปีแรกนี่ผมจะขอเลยก็คือไปดูให้ผมที
เวียงชัย
่ร่มเกล้ากับที่ฉลองกรุงเลยล่ะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ฉลองกรุงจะมีตลาด นะครับแล้วก็ที่ร่มเกล้าก็จะมีเป็นมินิมอลนะครับ ก็จะเปิดประมาณต้นปีแต่ตลาดเปิดแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวพอไปที่ไหนก็ต้องเรียนเลยนะครับว่าขอเลยขอเลยแล้วก็น่าจะดำเนินการไปคู่ขนานกัน ซึ่งพอเปิดโครงการปุ๊บก็ คือทุกอย่างพร้อมในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโทรคมนาคมอะไรอย่างเงี้ยครับ